พาเมื่อมาพูดรับร้อง มาส่งสำเนียงแส่ตอง เลยว่าพี่สาวสามสิ้น อยากมีชื่อ หรือไงน้อง
ก็อยากมีสิ
อยากเป็นนักร้องนิรนาม ให้พวกคนแก่ ที่ข้างตา เขาเที่ยวมาตามดงกินเลย
ปากดิ หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ
หุบปากทำไมปากนี้พูดจะหุบทำไม
มันด่าก็ทำไมมันต้องตีกันของแขนมันสูงด้วย
เดี๋ยวก็ต่อยไปด้วย เหยียบไปไม่สำนึก
ไอ้โตนี่มันเก่งกว่าหลานกูเก่งแค่ผู้หญิงที่ตบมันจะต่อย
มึงว่ามันเก่งไหม
เก่งแล้ววะหลาน
อีเธอขายน้ำค้ากิน เชิญแม่ไปดินดิสโก้
แหม
แล้วสวมกระบอก
เอาปล่อยมันไปเนี่ยปล่อยมันไปจ้ะ
ทรงโปร
ปล่อยเข้าป่าไปเลย
แล้วสวมกระบอก ทรงโป
ทำไมโป๊เหรอมีโป๊เนี่ย
นี่แหละเขาเรียกว่าโป๊
โป๊เหรอ เฮ้ย
ปล่อยปล่อยเข้าป่าไปเลยพวก
อะไรฮะงูงูโอ้ระวังด้วยนะครับอันตรายนะครับ
งูค่ะงู
ไล่เข้าป่าไป อย่าทำเขาเลย
วันนี้ลิเกเล่นดีจนงูอยากมาดูด้วย ระวังสักนิดนะครับ
เสียงเขาว่างูสิงงูสิงที่ไหนงูชัยนาท
เป็นห่วงนะ เป็นห่วง ทำไมอ่ะ
เอ้า
มันไม่พอมันอยู่ใกล้กันใช่ไหม
เออมันยังไปถึงสิง
อ่ะไม่ต้องไปเกี่ยวข้องมาเล่นกันต่อ มาค้ากาค้ากิน เชิญแม่ไปดิน ดิสโก้
รู้จักเหรอ
แล้วสวมกระบอก
เดี๋ยวมานั่งนี่
ส่งโปร เอาอกมึงไปโชว์กันไอ้ปิน เอาอกมึงไปโชว์
เอ๊ะ เดี๋ยว ของใจคำนี้
กันไอ้ปิน
เอาเลยใจคำนี้เลย
ทำไม
เอาเอาไปโชว์ให้ปิ่นมึงถามกูไหมกูมีหรือเปล่า กูเจ็บใจคำนี้เลยเอาลงไปโชว์ให้ปิ่นไม่มีเนี่ย
เออ กูก็ลืมไปว่าอกมึงไม่มี
แหม
เอาอกมึงไปโชว์กันไอ้ปิน
เขามาดูลิเกเขามาดูลิเก
พอภาพมึงนูด ตูดมึงปะ ถ่ายรูปลงปัก ติดที่เลย
โอ้
นางแบบนางแบบ
แหมกูเล่นดีขนาดไหนขนาดงูยังมาดูกูเลย
แม่ ปากดีเหลือเกิน ร้องดาผู้หญิง ทั้งยิงพยอเดียวจะต้องเจอจุดจบ
เก่งนักเลย
แหม
ตัวแค่นี้
เจ็บใจก็คนมึงหรอมั้ง ร้องดาผู้หญิง ทั้งยิงพยอเดียวจะต้องเจอ จบจบ แม่มาทำซ่า
ทำไม
กาบัดซบ
ไปไกลๆฉันเลย
เอ๊ะปากผู้หญิงเหรอ ทำไมฮะ
นี่เธอผลักฉันเหรอเธอผลักฉันฉันก็ผลักเธอได้เหมือนกัน
ทำไม
นี่จะผลัก
เอ้ยโตมึงจะทำไม
เกือบไปแล้ว
อ่ามึงจะทำไมมา
ลืมไปว่ามันไม่มีอกมันมีแต่โล่
มาทำมาซากาบัดซบเดี๋ยวจะเป็นศพ ตายสิ้น ไม่รู้จักเพลงอังกฤษหรือว่าดิสสะโคไม่รู้จักเพลง
โอ้
อังกฤษหรือว่าดิส
โย โย โย
สะโค ที่แท้ ก็ไอ้โง่ ทำดิน
แหมนี่เธอด่าฉันเหรอ
เดี๋ยว
ปากดีเหลือเกิน
ฉันก็คนเดียวแต่เจ็บใจ
จะหมดทนทนกับเธอแล้วนะ ทำแจ๋จันเป็นแปล ทำสารละแม่ ลอยหน้า
ไม่เห็นแบบฉันทำไม
ทำแจ๋จัน เป็นแปล
แหม
ทำสารละแม่ ลอยหน้า อีพวกผู้หญิง มีมารยา แม่ทำเป็นดี เป็นดิ้ง
เอ๊ะทุเรศ
จะผลักอะไรกูนักหนากูจะล้ม
ทุเรศมาก ทำไมเนี่ย
แม่ทำเป็นดี เป็นดิน
ดูนี่นะ
นี่เธอคงอยากได้ผัว ไม่เห็นแม่ตัวคงสั่น
ทำไม
มาทำเป็นแซ่ เป็นตาล เธอมันอีเมินมองหมิ่น มือแค่อีดินถิ่นกระด้าง ที่เอาเขาเอาไว้สร้างคอนโด แล้วเปิดเป็นผับ
อะไรทำอะไร
แล้วเปิดเป็นผับ เป็นโด ให้พวกที่โง่ ดีดิน แหมมึงมันใหญ่เหมือนแอร์พอร์ต ที่เอาไว้จอด เครื่องบิน ใหญ่เลยใหญ่ทั้งข้างหลังข้างหน้าก็ใหญ่เลย
ต้องเอา น้ำเย็นลูก พี่โตจ้า
แม่ไม่มีเปลี่ยนเป็นไม้หวานซะด้วย
พี่โตจ้า
ยอมแล้วเหรอสิ
ยอมจ้ายอม
หัวหัวหัว
นะคุยกันดีๆนี่ก็คุยได้
พอที่ต่อยปั๊บหัวเลย
ถ้าอย่างชั่วคุยกันวันนี้ค่อยคุยกันได้หน่อย
โอ้พี่โตจ้า พี่โตจ้า
ทำไมล่ะน้องแก่นใจ
มา มามามา มานั่งตรงนี้
บอกแล้วจะต้องยอมฉัน
จะทานอะไร กันไหมล่ะพี่ มาฟังฉันนี ดังทวีเลย จะทานแกงหมู แกงปลา
เอาแกงหมูก็เลย
ฉันจะจัดหา มาให้ หรือพี่จะทานแกงหนอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้อะไรบอกลิเกทำไมพอก็บอกไม่เล่นครับพวกสูงนี่
ลิเก ทำไมยาวเหลือเกิน
เล่นหยาบอะไร
มึงทำไม
ก็เมื่อกี้อะไรพูดรอยร้องอะไรร้องอะไร
ลิเกเราไม่เล่นหยาบเออเล่นละเอียดเลยแหละ
ละเอียดที่แรก
หรือพี่จะทานแกงหนอ
เออ
ฟังให้จบก่อนแล้วค่อยขัดสิ
มึงจะลากนออะไรยาวตั้งนานแล้ว
เอาหนอมันสั้นใช่ไหม
เออ
หรือพี่จะทานแกงหน่อไม้
เออ
หามาให้ทั้งสิ้น จะทาน ขนม นมเนย
อะไรอีก
หรือจะเสวยโอวัลติน
โอ้โห ไอ้โตไอ้โต ไอ้โตที่เปลี่ยนอาหารเลยนี่
นี่เธอ ฉันอุตส่าห์มาคุยกับเธอดีๆแล้วนะ แต่เธอนี่มีนิสัย ไม่ค่อยยอมคน
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์
ถ้าเธอไม่อยากมีเรื่องแล้วก็ เอาเงินค่าเสียหายที่เธอไปเหยียบไร่แตงของฉันมาเลยดิ
ไล่แตงอ๋อ
ทำไมอ๋อนานเหลือเกิน
นี่สินะ
มันนึกไม่ออก
อะไร
โอ้มันอ๋อนี่มันนึกไม่ออกมันกำลังคิด
มันนึกเนื้อเรื่องอยู่
นี่สินะเขาบอกว่าเจ้าของไร่แตงชื่อว่าไอ้ตูดเอ้ยไม่ใช่
ไอ้โต๊ะดิวะ
อ๋อไอ้โต
อ้วน
แหม
วอนวอนให้มันต่อยจนได้เลยมันเนี่ย
เห็น เห็นหน้านึกว่าจะโตสักขนาดไหนเจียวที่แท้ตัวเท่าลูกหมาเลยเว้ย
ไอ้โต เขาบอกมึงตัวสนุกอ่ะ
แหม ปากดีซะด้วย
เขาบอกมึงตัวสนุกอ่ะ
น่าอยากเอาปากไปทำที่จอด
ที่จอดอะไร
จอดรองเท้าไง
เฮ้ย เอ๊ะ
เธอจะยอมใช่ไหม
ฉันไม่ยอมหรอกนะค่าเสียหายที่เธออยากได้อืมแต่ว่าว่าไปแล้วนะฉันเป็นคนผิดเป็นหลานสาวของคุณลุงหลวงลำพองเนี่ย
เอา
ก็จะต้อง ให้ค่าเสียหายเข้าไปอะเนาะแม่คนเราเนี่ยมันมีจิตใต้สำนึกทำไรแต่เขาเสียหายแล้วแล้วก็เราก็ต้องจ่ายค่าเสียหายไปอยากได้ค่าเสียหายเท่าไหร่อะจ๊ะ
จ่ายมาซะโดยดีอย่าพูดมาก
มันหลายอารมณ์ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ได้ค่าเสียหาย
อยากได้เท่าไหร่อะจ๊ะ
จ่ายมาค่าปุ๋ยค่าฉีดยา
เออ
และก็ค่าแรงคนงานเป็นเงินทั้งหมดห้าร้อยจ่ายมาเลยดิ
อยากได้ห้าร้อยแก่นใจคนนี้จัดให้
เอามา
เป็นไงจ๊ะ
โอ้
โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าพอดีเลย
รวมกันแล้ว
รวมกันแล้วพันห้า
เพิ่มพันห้าเลย
ไม่แก่ใจ
ทำไม
เธอกล้าตบฉันเหรอ
ทำไมฉันไม่กล้าตบเธอ
เธอกล้าเอามืออันหยาบกร้านของเธอมาตบใบหน้าที่แสนแปลกของฉันเหรอ
เอ๊ะ
มือของเธอน่ะหยาบกร้าน หลังจากที่เธอทำงานตัดอ้อย เกี่ยวข้าว ถากลูกมัน
ฉันเหรอ
ฉันเนี่ย
แล้วมึงจะว่ามึงทำไมล่ะมัน
ฉันไม่ตัดละอ้อยไม่ถากรุ่นมันอ่ะบ้านฉันปลูกมะขามเทศ
ใช่สิมึงเก็บแต่พริกอย่างเดียวนี่
แหม
อีลิเกคูเมือง
บ้านฉันปลูกมะขามเทศ
เธอเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้
อยากได้ค่าเสียหายมากใช่ไหม
อยากได้สิวะ
ฉันจัดให้
ไอ้เนี่ยเป็นพันหนึ่ง
ขาดเปรี้ยวขาดหวาน
รวมกับมึงเป็นสองพัน